สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันในข่าวสาร Gaming นะคะ กับเกมสถานี Saihate แบบ ดี แอล ซี นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมีการสอนวิธีการเข้าเกมนะคะ แล้วก็จะมาดูระบบด้วยว่าในเกมมีการเพิ่มหรือปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ แล้วไปเจอกันในคลิปเลยนะคะ ช่วงคำแนะนำสำหรับเกมนี้นะคะ เกมนี้เนี่ย หลังจากที่ทุกคนน่ะซื้อ ดี แอล ซี มาแล้วนะคะ เกมนี้จะไม่รันผ่านเกมหลักนะคะ เมื่อทุกคนซื้อเสร็จแล้ว อัปเดตเรียบร้อย หรือว่าติดตั้งใหม่นะคะ ตัว ดี แอล ซี เนี้ย จะอยู่กับ เกมหลักนะคะ แล้วไฟล์ของ ดี แอล ซี เนี่ยจะลงเข้าเครื่องเราแล้วนะคะ ทุกคนจะต้องเปิด Steam ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ไปกดที่คลังแล้วก็เลือกเกมสถานี Saihate ก่อนนะคะ แล้วไปเลือกที่คุณสมบัติจากนั้นนะคะ ไปที่ ตัว ไฟล์นะคะที่ติดตั้งแล้ว จากนั้นกดคำว่าเปิดหานะคะ แล้วมันก็จะเด้งนะคะ ที่ที่เราเก็บไฟล์เอาไว้นะคะ จะมีให้เลือก ดี แอล ซี กับ ตัวหลักนะคะ ทุกคนกดที่ ดี แอล ซี จากนั้นนะคะ กดเกมได้เลยนะคะ ทีนี้ตัว ดี แอล ซี นะคะ ก็จะรันขึ้นมาให้เล่นแล้วนะ คำแนะนำนะคะ อย่างที่สองนะคะสำหรับการเล่นเกมนี้นะ ทุกคนพยายามเซฟให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้นะ จุดที่ควรเซฟนะคะ เซฟไปเลย เพราะว่าเกมนะคะ ค้างบ่อยแล้วก็เด้งบ่อยนะคะ และคำแนะนำอย่างที่สามนะคะ ส่วนตัวที่ไปเล่นมานะคะ ถ้าเกิดเราเลือกตอนจบแบบที่สองก่อน เวลารันฉากแล้วนะคะ จะไปได้ไม่สุด สุดท้ายแล้วเกิด error นะคะทุกคน ทีนี้ ลองไปประมาณ สองสาม รอบก็ยังขึ้นโชว์แบบนี้อยู่นะคะ ไม่รันตอนจบให้ต่อ วิธีการที่จะทำให้รันตอนจบต่อนะคะ ก็คือส่วนตัวเนี่ย ไปเล่น แบบแรกให้จบก่อน พอแบบแรกจบได้ unlock เสร็จปุ๊บนะคะ กลับมาเล่นตอนจบแบบที่สองอีกครั้งหนึ่ง ก็จะรันฉากจบให้นะคะ โดยไม่มีปัญหา แต่ว่าจะมีบางจุดบางช่วง ที่จะขึ้นข้อความหรือว่ากดให้เราไปฉากต่อไป ช้านิดนึงนะคะ อาจจะต้องรอก่อนนะ แล้วก็เข้ามาสู่อีกช่วงหนึ่งนะคะ ก็คือระบบนะคะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเกมนะคะ หลังจากที่เรา ปลดล็อกนะคะ ตอนจบแบบที่สองเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เกมจะเพิ่ม ตัวเลือกอันสุดท้ายมาให้นะคะ ก็คือห้องแห่งความทรงจำนะคะ ในส่วนนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บภาพนะคะ ซี จี ของตัวเกมนะ แล้วก็จะเป็นวิดีโอนะคะ ตอนจบนะ ในส่วนที่สองนะคะจะเป็นระบบ Unlock นะคะ เราเนี่ย เล่นเกมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเราปลดล็อกหรือว่าค้นหาความลับหรืออะไรบางอย่างเจอนะคะ เกมก็จะค่อยๆปลดล็อกเรื่อยๆนะคะ ตามรูปเลย ส่วนตัวยังปลดล็อกไม่หมดนะคะ ก็คิดว่าจะกลับมาเล่นอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เกมเนี่ยมีตัวแปลไทยแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เข้าใจใน เนื้อเรื่องของเกมมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเราเล่นแล้วก็เราดูกันอีกทีนะ แล้วก็อยากจะฝากอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เล่นสถานี Saihate แล้วชอบนะ อยากให้ช่วยการซื้อ ดี แอล ซี นะคะ เพื่อสนับสนุนผู้พัฒนาให้มีกำลังใจในการทำเกมต่อไปนะคะ ซึ่ง ดี แอล ซี นะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สั่งซื้อได้ทาง Steam เลยนะ หรือใครที่ไม่สะดวกนะคะในการเล่นผ่าน Steam หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย จะรอ ลงระบบนะคะ Android หรือ iOS ก็ได้นะคะ คิดว่าน่าจะลงแน่ๆนะคะ ทุกคนก็รอสั่งซื้อในนั้นกันได้นะ จะได้แบบพกพานะคะ น้องๆไปเล่นได้ทุกที่เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ